สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ อาบน้ำก่อนนะคะพี่ตูอาบน้ำกินน้ำก่อน วันนี้จะใส่แยงเดินเที่ยวนะคะ
ខ្ញុំដើរដាប់ខ្លួន
โอ้
เรื่องอะไรจะตะคิวไหม
ดูน้ำหลุด
ខ្ញុំដើរបានដាប់ ខ្លួន
ก็ จับใส่ปากเองเลยนะคะ
ไอ้ครบ
เก่งมากเลย
ไว้ครบเลยเดือดบ้า
นี่ไปขายไหน ฮะวันนี้ไปขายไหนวันนี้
ไปทะม่วง ทะม่วงเข้าบ้านทะม่วงเหมือนเดิม
อ่า
ใช่วันทำม่วงที่เราเดินวันนั้นใช่ไหม
วันนี้ก็จะ
ไปเป็นทำม่วง
ไปเดินทางบ้านทะม่วงนะคะ
ไปเก็บอภุน
ม่วงโพ้น
เรามาตั้มยาวลง
ใส่แยงนะคะ ใส่แยงก่อน
ว่าจะไปซื้อต้องไปซื้อเชือกซื้อห่วงมาทำใหม่ เป็นไรมันเลือดสั้นมั้ง ไม่มันไม่มีห่วงไง มันรูดมันขึ้น เวลากรองอะไรแต่ก็ อ้าว เอ๊ะ เจอภูมิยังไงเจ้าตายเจ้าขั้ว อาจารย์เริ่มหลอก แต่บอกแกคนเดียว
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห่างแยง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่แยงให้กับพี่ตู วันนี้ พี่ตูจะมาเทียบเกยนะคะ อ่า ก็จะให้ไปลองเทียบเกยดูก่อน วันนี้ควาเลนจะขึ้นเกยนะคะ ไม่ได้ขึ้นที่ขา ให้เขาได้เรียนรู้กับการเทียบเกย
นี่พี่ตูกำลังเทียบเกยนะคะนี่
นาย
เทียบเกยเพื่อจะให้ใครให้ลุงเลนบอกเป็นแขก
<coughs>
ให้ลุงเลนมาเป็นแขก วี ไอ พี
อ่าลุงเลนเป็นแขก
โอ้ลุงเลนเป็นแขก วี ไอ พี เด้อวันนี้
เดี๋ยวอันน่ะลองเทียบแม่ยัวแล้วก็ลองตะไมนะ
อ่า อ่าลองเทียบเกยดูค่ะเนาะ
อ่า
เทียบดูโกนพี่ตูจะเป็นยังไง
โอ้โหโอมเนาะเออโอมบอกไหน โอมสั้น
อืมเบนพี่ตูเบน เก่งมากๆเลยเบน
จัดบ้านเตอร์บ้านขาย ขายอะไร
เออ เจ็ดละเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเลยเจ็ด
ตั้งลำ
จุดตรงในพื้นที่ตรงตรงตรงในไอ้ตาสุกทะลองยางอยู่ เออ เออลูกเออเออเออ เออ
อ่า
มันเติมที่ย่อยนี่มันตัดเลย
พี่ตู
อันตรงกัวอังอัง
อ่ะเปลี่ยนไอ้กูทางนี้ดิ
อืม
เดี๋ยวจะทำทำไม
ไม่ได้ไลฟ์หรอกไม่ได้ถ่ายคลิปหมดเลย
เออลูกเออที่เจอพวกเราไอ้นี่ เจ็ดเลยเออเออน้องเออพอ เจ็ดลูกเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อืม
เจ็ดเออเจ็ดเอ็ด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  เออ เออเออ
เขาจะหัดให้ พี่ตูเทียบเกยนะคะ
เอาเบนลูกเบนเบน เบน เบนเออ เออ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  เจ็ดลูกเบนเจ็ดอีกเจ็ดอีกเจ็ดอีกเบน เจ็ดอีกเบน เออแน่แน่แน่
ก่อนจะให้อ่า คนขึ้นไปบนเกยต้อง ให้หัดเทียบเกยก่อนนะคะ เออเก่งแล้วเก่งแล้วเอมอนจ้าเปลี่ยนเอเปลี่ยนอันจ้า เปลี่ยนอันจ้า อ่าเก่งแล้วรับรางวัลค่ะรับรางวัล
อะไรก็เรื่องไม่บนแนวเนี่ยอะไรที่ไป บนแตงดิบนกัดนี่ไปต่อต่อไป เออลูกเออเจ็ดลูกเจ็ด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 เลยเจ็ดเออเจ็ด เจ็ดมวย เออ
อ่าวนก่อนนะคะวนก่อนวนเทียบเกยใหม่ วนเทียบเกยใหม่
เออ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 เอาเออ
เออเก่งแล้วเก่งแล้วค่ะเบี่ยงงาออกจากเสาเกย เก่งแล้วพี่ตูเก่งแล้ว
เออ เออล้างเลยล้างล้างลูกล้างล้างล้างเจ็ดเจ็ดมวยมวย มวย เออ
อ่าเออเก่งเก่งเก่งจำจำเออเอออ่ะให้รางวัลหน่อยค่ะ อ่ะ
จำเออ จำเออ
นี่คนเก่งต้องได้รับรางวัล
เออ เอาเบียดอีกลูกเบียดอีกเบียดไปอีกหน่อยเบียดไปอีกหน่อยเบียดไปอีกหน่อยเร็ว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 เบียดไปอีกหน่อยเบียดไปหน่อยเร็ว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 แน่แน่แน่เฮ้ยเออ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  เออ เออชิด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  ชิดเลย
เธอยังนาอยู่หนึ่ง
เออเก่งแล้วค่ะ
แน่แน่อย่ามาทางนี้
<laughs> เข้าเข้าตรงอยู่นะคะแต่ว่าอยากจะอ่า ตูดอยากจะออกมานะคะอ่า แต่ก็เก่งแล้วค่ะเดินเข้าไปไกลได้แล้ว
ในมุ้ยก็มันวางสิมาทางนี้
เอา เออ
โอ้ประตูเรือจะมือตะเนงโชเฟอร์มือซันเดอร์นี่มันวางกินชายมันยุดไรตัวลูกเปล่านี่ขนาดนี้
เออ
จะมือยำตะเนงมือโชเฟอร์สั้นก็ยำโทรตะปรับเด้อเบอร์นี้ไหมน่ะ
เจ็ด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 เออแน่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  แน่เจ็ด
เออหนูให้จำใจนะกีสั้นปะทากีหัดกันไร
อ่าวนมาใหม่นะคะ
เออเอออ่ะ เออ
คอยอีงัดกันไปโปรบุญตะลากันนะโปรนั่งอีงัดอีก
เออเออเออ เอ
ไงเนาะ
อเออจำเออ
โรด
เออ เออ เออเออจำเออ ตอนนี้เด็กเล่นบื้นเด็กเนี่ย เออเออ
อ่า
เออเออ เอ
เออเออเสือเอาเอากล้วยมาไหมเอากล้วยมาให้มันกินได้ไหม
อเออ เออ
อีกอันบอยรถทำไมเลยโอ้ยเซน ว่าบ่บุญเอ้ย ไอ้กลอยกับบวางได้ไปไงเจงอยู่ตะกลางแต่ขึ้นแต่บุญบอลเนาะ
เวลาบ่เวลาเพิ่นเทียบเกยไหมจ้ะค่อยให้กินไหม เวลาเพิ่นไปเทียบเกยนะจ้ะให้ให้ให้เทียบฮอดเกยก่อนน่ะ
เออ เออลูกเออ เออพอสมอยสั่งเออเออจำเออ
เดี๋ยวจะฝ้าวไปจ้าจะฝ้าวไปให้เขาเทียบเกยสนิทก่อน
เออเอาเออ
ให้มันกล้วยเยอะเสือมันกล้วยกินเลย
เออเออ
มันกล้วยกินเลย
เออเออ
เออ เออ อืมดูว่าไง
เออไม่ใช่รถเต็งมาแต่รวมเลยเด้อ
อืมอาก็จะเคาะเกยนะคะให้พี่ตูค่ะได้ชิน
เออ
จ้าพอที่ฮัดกันได้ฟังกินเมียนบเรียนเธอโอ้ย จ้าจ้า
เออ
จะน้อยจ้ายาย
วนใหม่อีกรอบค่ะ
จ้าจ้า
ให้เขาเทียบเกยได้ชิดๆนะคะ
ลงเลยสิ เราพูดในเรื่องนอนเราจะไป
โอ้ยเราโทรแกอะไรเราเออเพนเออแค่เราแม่สบาย
เออเนี่ย เออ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 จำเออ เออเออ เออ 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 เออ
แม่
ฮะ อันตวาเลย คำปิ้นกีปิ้นกบาลเนี่ย
อ่าลูกเอ้ยนี่เนื้อ
อ่า อ่านิ่งพี่ตูนิ่งเทียบเกย อืม
เออ เออ เอาเออ อยากยินเลยติดเลย เอาเอาเออ
อ่าโอ้ลุ้นมากอ้าวตูตูพี่ตูใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนิ่งๆนะครับนิ่งๆอ่า
เจ็ดเออ เอาเดี๋ยว
ทำต้องยิ่งเนี่ย ต้องยิ่งไปต้องใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ต้องตัวสองโลฮัดก็ฮัดฮัด
เอาเออเอา
ก็จะเปลี่ยนมาขึ้นที่ขา
เออ เออ
ก่อนนะคะ
เออ
ก็จะหัดเทียบเกยใหม่
เอาสูง
อืม
สูง
ขาให้ลุงนินขึ้นตรงนู้น
เอา
โอ้ โอ้
อุ๊บเอาเอาลุงสู้สู้ลุงเอาเอา
สงสัยแม่แม่ต้องขึ้นขาพี่ตูนแล้ว
อ่า
เอา
ล่ะ
ช่วยช่วย
โอ้
ดัน
แม่ครับพ่อพ่อแม่แม่ขึ้นต้องไม่นอนแล้ว
ตูดลุงเนนหน่อยนะคะแม่แม่ อ่าช่วยดันตูดหน่อย
เราไม่บอก
ถ้าว่าแม่แม่อยากนั่งพี่ตูนต้องขึ้นขาได้นะ
อ่า ก็จะขึ้นอาที่ขาก่อนนะคะ ก็จะมาฝึกเทียบเกย ฝึกเทียบเกยใหม่นะคะ
กินขละเลย ผมจับเต้น
วันนี้ก็ได้เทียบเลยแต่ข้างหน้า
เอาไปเดินมา
ทางหน้านะคะแต่ทางหลังนี่ไม่ได้
พอเขาถอดปุ๊บก็ถอดเองปั๊บเลย
อืม
คันตาเลย
อ๋อยายยายคือไอ้รถนี่ยังกินมันตั้ง
เดินแล้วพี่ตู
อ่า
วันนี้ไปเส้นทางบ้านคำม่วงนะคะวันนี้
ออกเดินแล้วค่ะวันนี้
ทำทำ
วันนี้ไม่ได้ขึ้นรถเที่ยวนะคะ
ทำมาตาเด้
วันนี้เดินเที่ยว
อนายเอ้ยช่วยแม่ตะแอบเด้อ
อ่าสมนสาเด้อ
อ่าวันนี้เส้นทางขึ้นคำม่วง
อ่าทิศเอ้ยเนี่ยสมนสาตูลูคำคูณเด้อ
เดินเดินไปทางบ้านคำม่วงนะคะคำคูณคำคูณเด้อพี่จู ออกคืนนะคะ
เอาแล้วแขกมาขึ้นเป็นคู่หน่อยงามาขึ้น
งานหน้างาน
งามาขึ้น
นะ